รัก รัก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  โอ้ไม่ทัน เมื่อเธอมีเขา mid lane Ignite รัก
Surprise, motherfucker.
เฮ้ ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมทีมผมไป support อ่ะเฮียกูจะ last AD ทุกตัวเลยนะคุณผู้ชมรอดูเลยผมจะ last AD แม่งทุกตัวไป support ให้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหากูจะ last ทุกตัวบอกให้จัดไปหรือว่านี้วะอันนี้แล้วกันเหมือนจะแรงกว่า สู้ๆนะ ผมจะ last AD ทุกตัวเลยรอดูได้เลยถ้าผมไม่ได้ kill ผมไม่ปล่อย ผมต้องเป็นคน kill เท่านั้นดีครับพี่เจมส์สกิททีวีเดี๋ยวผมส่ง ช่องให้ไหมครับน่าจะผิดช่องครับ <laughs> หยอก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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้จัดไป LUX support อยากเห็นอีกฝั่งพิมพ์ว่า FC โอ้โห FC แม่งลามไปยันเวียดนามเลยไม่น่าใช่แล้วพี่คิดว่าเลนไหนเล่นยากสุดครับถ้านับแค่เลนใช่ไหมเอาแค่เลนใช่ไหม top ครับ top ยากสุดครับ
Hello.
เรียบร้อย เรียบร้อยมาถึงก็โดนอาเคสทีใส่เลย เอา งงนะ กูบอกแล้วกูลาทุกตัวกูบอกแล้วกูลาทุกตัว กูบอกแล้วกูลาทุกตัวไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วไม่คืนคำลาดก็คือลาดแต่ไม่ลาดคีปโอเคป่ะ you know สำหรับผมนะป่า sup AD ยากสำหรับผมนะก็เขาถามเลนป่าไม่นับครับสำหรับพี่อะ top ยากสุดครับในบรรดาเลนอะถ้าสมมติว่าถ้านับรวมหมดนะอันดับ1นะผมให้ป่าอันดับ2ผมให้ top อันดับ3ผมให้ป่ากับ top อะพอๆกันด้วยซ้ำเอาจริงประมาณนั้นแหละป่ากับ top ถ้า
Gotcha, bitch.
โอ้ my god กูแทบตาย เฮ้ยไม่โดน ร้านหน่อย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 ร้านคลิปหน่อย โอเค รักโนหนึ่งอันแน่นอนของมันแน่นอนอยู่แล้ว วาร์ปดีๆดีกว่าเดี๋ยวแตก โอเคแค่ตรงว่าปอนกูไม่ top มันเหมือนติดคุกใช่ครับเลน top มันเป็นเลนที่ผมเล่นและอึดอัดเว้ยแล้วมันก็เล่นยากด้วยถ้าคนคุม minion wave ไม่เก่งอะเล่นยากผมบอกเลย LUX sup มันต้องออกอะไรวะออกหน้ากากเผาหรือลูเดนดีครับคนดูมีแบบ main LUX แนะนำผมได้ปะผมเล่นลูเดนอ๋อลูเดนเหรอโอเคจัดไปลูเดนก็ลูเดนผมได้หมดอะ เอาจริงผมออกอะไรมันก็คือมันก็แรงอะเข้าใจป่ะคนมันเก่งอะออกอะไรมันก็แรงก็ดูดีไปหมดแหละคนดูเอาจริงดูดิ ดูดิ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 โอ้โหหลังผมของจริงเกิน มาดิ มาดิมาดิเฮียไม่โดนถ้า skill โดนเมื่อกี้นะจบ เจ็บ ดูแล AD เออเฮียมึงไม่กระโดดใส่ทวิตวะกูงงมากเลยเนี่ย เหมือนผมเล่นคนเดียวอะไอ้เหี้ยจ่าย damage อยู่คนเดียวทิตาหน้ากูไม่เอาเลย ผมคิดเองเนาะคุณผู้ชมบอกผมทีว่าผมคิดเองงงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมได้ เรียบร้อย เรียบร้อยรักสกอร์ 5-1 ของจริงป่ะคนดู หามุมล็อกก่อน เฮ้ยอย่ามาโอ้ โอ้ เอาดิเอ้ยเอา เอาทวิตก่อนสิหนูทิตนา มันเกือบแตกกันหมดแล้วเนี่ย นั่นไงลีซินโชว์มาร์อีกแล้ว <laughs> ดิสทิศด้วยไอ้เหี้ยตัวใส่แต่เลียวนะกูงงมากงงตึ๊บเลยจาน ผมใจหายเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยถ้าแบบทิศมันไม่ตายอ่ะไม่ใช่ทิศมันตายถ้าทวิตมันไม่ตายอ่ะ มันฆ่าเราก่อนนะ อะไรเลียวนะทำไรกูไม่ปักแล้ว control ตรงเนี้ยมึงชอบมาแก้สัตว์แก้เหรอ แก้เหรอ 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 โอ้ไม่ตาย
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
โอเค
Ally has been slain.
เฮ้ยทวิตเตอร์เฟส
Has been slain.
บอกแล้วคิวต้องมากองอยู่ที่ผมคนเดียวเท่านั้น อย่าว่าน้องทิศอ๋อทิศขาสั้นเนาะขอโทษทิศขอโทษครับขอโทษนะอย่างงอนกันนะแค่ตกใจนะเห็นเธอกระโดดใส่ลีโอน่าน่ะ โอ้ดูความแรงดิคุณผู้ชมดูความแรงของพี่นี่คือโคตรแรงอ่ะแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคนดู ผมจะตายแล้วคนดูผมจะตายให้ได้เลย Unstoppable ไป โอ้ my god คุณผู้ชมดูพลังจิตสัมผัสผมนะ
Killing spree.
เชี่ย เอ้า ว้าว สวยว่ะทิตนาสวยว่ะไม่ผิดหวังจริงเลยที่เป็นคู่หูดูโอกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน800 900สวยแบคทีเรียตายหมดไม่โดนเลยสิ่งที่มองเห็นละโดนแต่สิ่งที่มองไม่เห็น <laughs> ทิศอะไรมึงเนี่ย ทิศอะไรมึงเนี่ยคุณผู้ชมมึงไปเองเสร็จผมทวิตไอ้เหี้ยมาตีคลิปไม่รู้เรื่องไม่ถอยหรอกกูฆ่าคนเดียวได้ไม่ต้องมารีซินดูฝีมือกูซะ
Surprise, motherfucker.
อุ้ย มันไปไหนแล้ววะ เอ้า อ๋อมันแฟดแล้วมันไปได้วะนะ <laughs> มันไปไหนวะคนดู ถ้าจะล็อกเลียวหน้าแรงขนาดนี้ก็คอมโบไปเลยสิครับ
Your team has destroyed a turret. Gotcha, bitch. Enemy has been slain.
เรียบร้อยเรียบร้อยทวิตได้พันกู น้ำตาจะไหลเนี่ยผมยังเศร้าเลยว่ะคนดูขายทิ้งได้ไหมผมไม่ใช่ support ขาดอ่ะมันยังขาดอยู่อ่ะคนดูอุ้ยเฮียทิก comeback ทิก comeback ว่ะคนดูอ่ะเรียบร้อยโดน TF ว่ะ ผมรอแล้วกันนะผมจะได้ละ ชิ้นต่อไปก็ลาบาดอนครับแรงอย่างเดียวครับอะไรที่ทำให้เราแรงได้เราจะออกต่อไปก็ลาบาดอน ไม่น่ารอดปะน่าจะเผาตายแล้วเอาไม่ตายวะ สวย สวยสุดยอดไปเลยครับโหดโหดทุกคนโหดทุกคนลาคีบแม่งเลยลาละแย่ง mid lane กู
Hello.
ให้กูโดนขากลับด้วยสิเออ
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
ทำไมผมแรงจังวะ นี่ผมเป็น support จริงๆใช่ไหมคนดู เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้ความแรงนี้มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยทิศเฮ้ยอย่าทำอะไรน้อนผม
An enemy has been slain.
โอ้ my god
An enemy has been slain.
Surprise, motherfucker.
โอ้โหไม่โดน เรียบร้อย รออันแน่เราเจอผู้โชคดีแล้วคนดู เรียบร้อย คือถ้าเราจะ combo ลักเรา1 3และ ulti นี่คือเราต้องให้3มันระเบิดหลัง ulti ใช่ไหมหรือว่าระเบิดก่อนต้องระเบิดหลังนะ แต่ก่อนหลังก็ไม่ต่างกันปะ ให้ทุกที่ก็คงต่างอะเนาะมันต่างตรง passive ใช่ปะเวลามันปาท่าแรกไปแล้ว ulti มันระเบิด passive ให้แล้วถ้าเราท่า3ระเบิดที่หลัง ulti มันจะเหลือ passive เผื่อเราตีได้ทีหนึ่งใช่ปะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเรา combo ตายเราก็กดรัวๆไปเลยก็ได้ประมาณนี้ปะน่าจะใช่นะ
Shut down.
Surprise, motherfucker.
Unstoppable.
โอ้ ไม่ใจหน่อยนะอาจารย์แต่เล่น LUX sup มันก็ดีเหมือนกันนะเวลามัน snowball คือมันไม่ต้องโฟกัสเรื่อง minion เว้ย
Hello.
Oh my god Oh my god Oh my god
Shut down.
เรียบร้อยมาทุกทางเลย LUX sup ที่ไม่ใช่ LUX sup <laughs> sup ที่ฆ่ามากกว่า AD ว่าแต่ฟักผมไม่ได้ฆ่ามากกว่า AD นะครับผมฆ่ามากกว่าทุกคนในเกมอะครับ <laughs> กำเนิดเทพ LUX คนมันโหดอะมันเล่นอะไรมันก็โหดไปหมดเลยอะครับ LUX เนี่ยลองถาม main LUX ดิเต็ม10ผมได้คะแนน LUX นี่เท่าไหร่ครับ นี่มันเริ่มไม่ตายแล้วว่าออกกันเวทต้องออกเจ่อเวทแล้วคนดู
An enemy has been slain.
อ๋อ อ๋อ
You have been slain.
เรา wind walk เจอมัน wind walk กว่าวะเฮ้ยไม่ใช่เรื่องละแปลกๆละเริ่มโยนละได้9ไม่มี skin <laughs> โอเคโอเคตามนั้นเคยเล่นกับช่องในท่านโซเคยครับผมเคยเล่นกับพี่โอ๊ตครับ ง่ายๆพี่ damage E พี่ตอนนี้ได้60ของเลือดชาโคอ๋อ 60% ของเลือดชาโคอ๋อแต่เอาเป็นว่า60% แหละไอ้เหี้ยผม E แรงจริงผมก็งงเว้ยไอ้ช็อตตรงนี้ปะไอ้ผม E ไปบอกโอ๊ยทำไมมันเลือดมันหายไปเยอะขนาดนั้นวะน่ะ ผมยังไม่ได้เลยอะลาบาดอนอะผมออกลาบาดอนแล้วผมจะขึ้นวอยตามแล้วที่มันเริ่มขึ้นกันเวทกันแล้วมันคงแบบไม่ไหวแล้วไอ้รักมันแรงเกินเลยทำไมเราไม่เอามังกรวะ เรารออะไรกันเนี่ยกูงงมากเลย อ๋อโอเครู้แหละ
An enemy has been slain.
อุ้ยดีนะเซตรอด แม่ถ้าล็อกโดนนะเมื่อกี้
Ally has been slain. Shut down.
เชี่ยผม skill ช้าไปหน่อยวะคนดู
Surprise, motherfucker.
อะไรเทียบตลกตลกแล้วมึงอะ มานี่มาไม่มีใครอยู่กับมึงแล้วตัว damage อะมานี่มา
An ally has been slain.
เรียบร้อย โอ้มันได้มังกรคนดูอย่างเศร้า ทำไมผมบางจังวะ บางเป็นขี้เลยครับบางเป็นขี้เหลวเลยครับแต่ก็ยังว่าแหละที่ออกของอย่างนี้เอาอะไรมาถึกล่ะ เฮียตัวจริงนั่นน่ะ เฮียมันจะตายก็ตายง่ายอย่างเงี้ยนะ เอาป้อมดิรออะไรกันเอาป้อมดิเชี่ยกูจะ20 คิวแล้วเนี่ยโอ้โห บาลอนก็ได้นะก็ไม่แย่นะแล้วแต่ โอเคได้หมดอะแล้วแต่เพื่อนจะ กรุณาเลยครับผม อ่ะบาลอนสักหน่อย เฮ้ย TF มันตีลงล่างไว้คนดูเอิญปล่อยให้เราอ่ะ
Throwing flashbang.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
เชื่อผมเริ่มเบิร์นไม่ตายแล้วว่ะคนดู
Hello.
เรียบร้อย เรียบร้อย20 คิวนอนเนาะ
Killing spree.
VL คืออะไรวะคุณผู้ชมแปลภาษาเวียดนามให้ฟังหน่อยดิ มึงได้คืนแล้วนะอย่ามางอนกูนะ ให้เลยนะเนี่ยอ้างให้เขาไป ตอนแรกก็จะให้แหละไอ้เหี้ยพอภาพที่มึงแย่งกูเล่น mid lane เนี่ยไอ้เหี้ยกูมึงภาพมันลอยมากูเลยลาดแม่งเลย เมื่อกี้คือแสงดาวตกแล้วครับ40 วิมังกร
Been destroyed.
เอาแล้ววะเอาแล้ววะบวกกันแล้ววะคนดู เหี้ยรีฟิล
Ally has been slain. Rampage. Dominating. Shut down.
แค่
Has destroyed a turret.
ทำเป็นโชว์เซียนเหมือนเรียนมา โอเค ผู้ชมถ้าผม R ใส่ TF มันจะตายป่าวะ ลองไหม โอ้ R ไม่โดนเฮ้ย กลับบ้านแล้วโคตรรวยเลยคนดูของผมตันอย่างไว เกมสูสีมากครับสุดๆนะครับผม50สูสีสุดๆเลยครับผมสุดๆแค่ผมคนเดียวก็ครึ่งหนึ่งแล้วไปลุยต่อครับไป end เถอะไอ้จริงๆนะมันควรต้องจบได้แล้วเนี่ย
An enemy has been slain.
ผิวจริงชาโคมันเล่นอย่างกับตัวเวทเลยเว้ยคนดูเอาจริงนะ
An enemy has been slain.
มันเล่นอย่างกับตัวเวทเลยคนดู
An enemy has been slain.
เฮ้เฮ้ทำไมสกอร์มันอย่างนี้วะเนี่ย60-30
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
อ๋ออ๋อ
Your team has destroyed a turret.
อ๋อ
Your team has destroyed a turret.
เรียบร้อย ทำไมไอ้เหี้ย snowball ง่ายจังวะ สุดยอดบวกกันเยิบบวกกันเยิบเยิบ FC ฮัโถฮัโถแหมเห็น main รักเล่นบ่อยไงผมก็เลยแบบซึมซับ
The light of Demacia!